เวลาเราพูดถึง เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ หลายคนอาจนึกถึงหุ่นยนต์ รถไร้คนขับ หรือแชทบอท แต่คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นด้วยภาษาโปรแกรม และภาษาที่มาแรงที่สุดก็คือภาษา Python ทำไมน่ะหรอ เหตุผลแรก Python ใช้งานง่ายมาก โค้ดสั้น อ่านแล้วเข้าใจทันที ต่อให้เป็นมือใหม่ก็เริ่มต้นได้เร็ว
Wow!
เหตุผลที่ สอง Python มีเครื่องมือสำเร็จรูปอีกเพียบ เช่น TensorFlow หรือ PyTorch สำหรับสร้างสมองให้คอมพิวเตอร์คิดเองได้ โดยเราไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ เหตุผลที่ สาม Python มี community ขนาดใหญ่ เวลาเจอปัญหาก็มีคำตอบมาให้เกือบหมด และสุดท้าย Python ยืดหยุ่นมาก ใช้ได้ทั้งงานวิจัย ไปจนถึงการสร้างแอปที่เราใช้ในชีวิตจริง นี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้ Python กลายเป็นภาษาหลักของการพัฒนา เอ ไอ ในยุคนี้ โดยยังมีนักพัฒนาอีกมากมาย ที่นิยาม Python คือ ภาษาแห่ง เอ ไอ